ได้อีกตัวไหม ได้อีกตัวไหม
ได้ ไม่มองเลย
สวยไหม
ไม่เขียวเท่าไหร่ เสียหลายตัว ดูความอุดมสมบูรณ์
แหล่งมันโคตรสุดยอด แหล่งนี้ปลาเพราะว่าปลาโคตรใหญ่อะ ตกเวทเนาะแหงเนาะ เวทเสียบโลปลาชะโดอะ นี่ครับลูกปลาชะโด ไปเลี้ยงไปเลี้ยง อยากลองเลี้ยงดู ลูกคอกมันหรือเปล่า ไปเลี้ยง หวังว่าคงไม่ตายนะ
ร้อนตรง
ฮึ นี่ครับ
น้ำร้อนปัดเลย
แหล่งนี้ครับ ถ้ารอดนี่ยังไม่อยู่หรอกมันต้องไปดูแถว น้ำเย็นๆอ่ะ โอ้เราต้องเอาฟอร์มไว้ได้แหละ น่ารุ่นบาเล่งนี่
มา
กระดูกโคตรดีเลย แต่มันจะมีโพหรือเปล่านี่นะ
แหล่งอนาคอนดาสิ
ฮะ
แหล่งอนาคอนดา
เนี่ยโคตรคือ มันปลาเมซอนอ่ะแข้ง
เย็บพวกหมูพัดนี่
โนะยอดผักบุ้งอ่ะกินไหม ฮะ กินไหมอย่าไปพัด
โอ้เหี่ยวพอดีเก็บไป
ฮะ
เก็บไปเหี่ยวพอดี
โนะเสียดายเนาะโอ้ยอย่างงามไปยอดผักบุ้ง เขาไปลึกแท้
หาผึ่งละ
เหนียวมานี่ เขาไปทำไมไปนั้นไม่มีหรอก
อืมเดี๋ยว
น่ากลัวว่ะ <laughs> ได้ไรสดเนาะ เป็นไง ผมจะให้ดูบรรยากาศ ที่นี่ ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้โหแม่ สุดยอดอ่ะผมว่า งูเหลือมที่นี่ตัวน่าจะใหญ่กว่าขาใหญ่ผมเนี่ย เป็นไง
เนี่ยเจาะ อืม
มีบ่
มันไม่เข้ามาอยู่ข้างในวะ
เนาะมันไม่ชอบอยู่แล้วแบบนี้ ชอบอยู่ที่มันมียาด้วย
นี่พี่ก็ยังมีเหรอเว้ยเนาะ
มีอยู่แต่ว่ายิบเป็นส่วนหน่อย
มีตัวอยู่
มีไหม
อืมตัวน้อย
ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวหน่อย กุ้งหน่อย
กุ้งน้อยโคตรหลาย
กุ้ง
วัตถุดิบอาหารมัน
อุดมสมบูรณ์ที่หมายเลยแหล่ง
ดูดิโอ้
ลูกไหมลูกกุ้งกุ้งน้อย
กุ้งน้อย มันมาหาอยู่นี่วะยังไม่อด
คิดดูว่าปลาเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหน
ฝนเพิ่งตกอ่ะ
พวกปลานิลเนาะ
ไม่ได้เลย
เนาะ
อืม
นี่พี่มีแต่รุ่นโลกว่า ไปไปดูมั้งไหม บ่มีแล้ว ไปอยู่แถวยาวๆ
ไม่มีผึ่งอ่ะ
นามีเนาะเนี่ยอยู่ที่รังใหญ่เนาะแถบเลย
อืม
มีครับนี่หนึ่งรังครับมดแดง เมียบอกว่าแหล่งนี้แหล่งสุดท้ายเด้อ โอ้ยอย่าผู้บุ้งเลยแข่ง
งามสุด
แม่
ตำส้มตำเนาะ
อืม กินละส้มตำกลับไป
ตำบลเลย
ได้เมียตำ ตำแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆแม่นเลย มันหมดเลยนี่พื้นที่คล้ายๆ มันจะมีด้วยนะ นี่นะ รอยควายมันไปนี่นะ น่าไปปะ
ลองนี่มันมีเฟิร์น ที่เหลือ
ลองดูนะจ้วงดู
นี่นี่นี่
จ้วงแรกนี่ให้ก่อนเลยเนาะ
ว้าวงูงูงู
งูไหลงูไหล
งูอะไรไม่รู้ไปแล้วไปแล้ว
งูไหล งูเห่าน้ำแบบส่วนมาก
อืม
เขตกินปลาเนี่ย
นี่
งูกินปลา
อุปสรรค ในการ ซ่อน
ช่อนปลา ยังไง
มีลูกมันอยู่
ลูกมัน
มีหลายอย่างอู้
นั่นไงหนึ่งตัวครับ เห็นไหม
อืมตัวผู้ตัวตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวเมีย
เอาไหม
เอาแล้วเนาะ เพื่อจะได้ไปทำสายเพื่อสวย
ไหน
พูด
เอาจ้วงเลย ไปแล้ว
มีไหม เงียบ อุ้ยปลาอะไรปูเนี่ย ประตูอะไรไปครับ
ช้อนไปเสียวไป
แหล่งมันอุดมมากครับ
อืม
ดูปลาเล็กปลาหน่อยเถอะกุ้งอะ โคตรเยอะเลย
ตันเลย
โอ้โหปลาอะไรครับ เยอะมากเลย
แค่เลยนี่มึง
ฮะ
ไม่กล้าแค่ปะ
แล้วมันก็กัดอยู่ตรงแถวซอกนิ้วเนี่ย แต่มันกัด โคตรลูกสูตรเลยแม่งตัวโคตรใหญ่ปิงหาเลย ปิงควาย
มันไม่ใหญ่เท่าไหร่เมื่อกี้
นี่นะ
อืม เล็กๆนั่นน่ะ
มันมีใหญ่กว่านี้นะ น่ากลัวชิบหาย นี่ขนาดไม่ใหญ่ มันไม่ได้โชว์เขียวๆให้เห็นในโทรศัพท์อีกทีเลย กลับมาแล้วปะ
หา
จ้วงแรกกันป้าเลยปิง โคตรฮะ ใหญ่ยิบหาย โอ้เขียด
ร้อน
อะไรที่ขวม
ตัวเลขนะ
อืม ปลากัดอีสานนะครับทานแล้วหลอด ที่ไหนครับ
ร้อนก็ร้อน
ขั้นกับขั้น
อืม
สุดยอดแล้ว อันนี้คือผักอ่ะ
ไม่มีลูก
พริกม้านะครับ อือหือกินโคตรเหม็นเขียวเลย แต่ก็ไม่ได้กินแล้วตาย โอ้มันปิงกัดเลยหมดเลย ไหนครับ นี่บ่ มีแค่แถวนี้นี่ เป็นเฟิร์นครับ ลอยอะไรลงไป ลอยควายไหม ไอ้หมูควายเนี่ยมันกลัวหาอะไรจริง
โคตรร้อน ว้าวมาดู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 
ไหน
ไซส์ใหญ่สองตัว อืมโคตรเขียว
อุ้ย ไหนครับช่วยใกล้ๆหน่อยครับนี่เอาตัวเขียวนี่
อืม อืม ผู้เมีย
แม่นไหมผู้เมียไหมเออผู้เมียวะมันอยู่กับวอร์ดมันหรือเปล่าวะ
อืม ผู้เมีย ตัวใหญ่ นะ
ว้าว ผมก็ได้ครับปลากิม
บัตมาก็มาดื้อๆเลย
อืม
เขียวปัดเลย
อันนี้ลูกหน่อยไหม โอ้ยลูกน้อยอย่างไรเลยกู อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลากัดเลยเหรอไม่เขียดโอ้ยเขารองเท้าตกใจ ปลาตะปิง
ตัวเมีย ตัวผู้น้อย
ปลาหน่อย อืมตัวหน่อย
ตัวเขียว
เอาเอาเฟิร์นไหมครับ เดี๋ยวได้เฟิร์นไปใส่เหลี่ยมประกัดไหมครับ
เพื่อนมีผัวแล้ว
นี่เนอะ
โอ้ ล้วนเลยขนาดนั้น
อ่าล้วนเนอะ ต้นแล้วเนี่ย ยืนแช่น้ำแบบชิว
เหี้ย
ตัวน้อย ปล่อยปลาหน่อยคือจะหลายเนาะ
มาแล้ว
อุ้ย ไม่ดำดีแท้
เมียโอ้ปล่อยมัน
ตัวเมีย
โอ้กูร้อนเลยวะ
รวดคือกัน
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
รวดคือกันอย่างเดียว
เหี้ย ร้อนแบบขีดจุดอะ
ต้นบอลครับ
ว้าว
ว้าว
เชื่อไม่ไหวเขาล้มหมด ไม่ไหวใจสู้ ผมเอง บ้าทุกคน
ยังไง เหลี่ยมก่อน เหลี่ยมประกัดก่อน
วอดวอด
ฮะ
ประกัดนี่ใช่ไหม
เฮ้
วอดใหญ่เลย
ลองเถอะลองเถอะเบอร์เนี่ยดิลองเถอะ
ฮะ
ไปแล้ววะน้ำก็เพิ่มกันแล้ว โอ้โหแม่งป่าเมซอนเฮ้ย แนวนั้นก็มีนี่หว่าไม่ต้องไปถึงฉะเชิงเทราเลย
อะไร
เฮ้ยไอ้เพื่อนแนวเครือเนี่ยฮะ
เออ โอ้
ย่านลิเภา มั่วสุด
นี่กูเดินแบบน้ำนะ
ฮะ
เดินแบบน้ำนะ
คุณจะต้องกรองน้ำกินเพราะคุณจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในป่า สิบห้าวัน
เหี้ย
ไม่มีอะไรนี่แถวนี้
ว้าย
อุ้ยเฟิร์นแนวนี้ก็มี นี่ครับ เป็นเถาเป็นเถาเต็มต้นเลย
อย่าเพิ่งสนใจอะไรมันเลย กูจะเป็นลมละ
ยิ้มสู้ไว้ อากาศแบบนี้
อืม
ปลาสลิดตอนนั้นมาเช่ามาช่อนใกล้ใกล้เช่า ตรงนี้ ขับไปหน่อยนึงปลาสลิดตัวโคตรใหญ่ เอากลับบ้านแล้วครับเนี่ยติดตะกายมา ดูแหล่งนะครับ โอ้ยเสียงอะไรมันเลื่อน ดูนะครับ อุดมสมบูรณ์มากแหล่ง น่าจะมีครบทุกอย่างแหละ
ถ้าสามารถลุยเป็นทางในได้นะ
บ่บ่
มันจะมีตัว
มีแต่บ่ไป
จำไม่ได้หรอกมันอยู่หลอกขอบ
บ่ไปฉันบ่ไป
ได้ตัวละ
หลายตัวอยู่
เอานี่ออกไปเลย
เอาสิครับ น่าจะสิบ
เพราะว่า
สิบฝ่า สิบฝ่าตัวนะครับ
ไอสัตว์
เฮ้ย
<laughs> อัมพวากู
เฮ้ย
<laughs> ทูน้ำร้อนปัดนมออกมา
จะดูเหรอ ออกมา
ยังอยู่
ตายแล้ว
ไม่เหลือ เออเรียบร้อย
ทำมือ
อาปาก
ตายครับ
เอามาแตะจับดิ
กระโดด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  ทำมือดีๆนะครับ
ระวังเครื่องมันขาด
เราจะต้องค่อยๆเกลี่ยลงไปนะครับ หมดยังหมดแล้ว
ด้วยเขียว ใหญ่
มีหางโผล่สักตัวไหม
บ่มีแล้ว
เนาะไม่เห็นเลย
ปลาธรรมชาติหายากอยู่
แต่ก็หนุ่มเด็กก็ ที่ที่โบพาไปเนี่ยแหล่งตรงไหนดี โพดี
ไป
ไปใส่ครับ
พอแล้วเหรอ ร้อนกูกูจะ